สวัสดีครับ อุบลคนบ้านโป่งครับพี่น้อง มาจอบเบิ่งแมงดาครับ เมื่อกี้นี่ไปซื้อปลาดุกน้อยครับ ซื้อปลาดุกน้อยมา 100 ตัวครับ มาปล่อยให้แมงดากินครับ มันจะกินบ่ เอาลงบ่อแมงดานี่ครึ่งต่อครึ่งแล้วครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ผมเอาไปปล่อยขุนไว้อยู่บ่อข้างนอกนั่นครับ ไปขุนไว้บ่อหอย หอยอันปังผม แต่อยู่นี่ก็มีครับ ทั้งหอยสลี ทั้งหอยปัง หอยจูบครับ อยู่ในนี้ก็ได้ ก็มีปลาซิว มีปลามัด ผมเอามาปล่อยครับ มีปลาเข็งนะครับ มันหากินอยู่ครับปลาดุก ผมซื้อมา 100 ครับ ผมก็แบ่งลงนี่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งไปพุ้นครึ่งหนึ่งครับ แมงดาผมก็เหลือกี่ตัวบ่ฮู้ครับ ตายหมดแล้วบ่ฮู้ เดี๋ยวพอ 10 ตัวบ่อยู่นี่ โอ้ นี่ครับตัวหนึ่งครับ มันจับอยู่นี่ครับ นะครับ จับอยู่ใบนี้ ใบผักกันจ่อง นะครับ ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมไปซูมให้เบิ่ง จับอยู่ใบผักกันจ่องเลยครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ข้างใต้พุ้นครับ ที่เนี่ยเห็นสามตัวแล้ว ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ สี่ตัวครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ท่อนะครับ จับอยู่ท่อนะครับ ข้างล่างครับ ใต้น้ำครับ ห้าครับ ห้าตัวแล้วครับ มันสิกินบ่ครับ บุญตัวหนึ่งอยู่นะครับ ใต้ หกตัว หกแล้ว หกแล้ว เห็นแล้ว หก อยู่ไหนอีกบ่ฮู้ มุม แล้วมันตายมันก็สิฟูขึ้นมาดอกครับพี่น้อง ทั้งหอยปัง ทั้งปลากัด ปลามัด ปลาซ้ำปะ ทั้งหอยทุกอย่างเลยครับ ผมปล่อย ครับ ผมเห็นอยู่นี่ที่แน่ๆ ห้าหกตัวนี่ครับ บ่ตายครับ ก็จะแข็งแรงอยู่ครับ รอเบิ่งมันสิไข่บ่ครับ ขอเห็นไข่สักสองแม่สามแม่นี่ก็เอาแล้วนะนี่ ตัวอยู่ในน้ำตัวนั้นนี่มันตายบ่ครับ มันก็ยัง นั่นนี่แมงดาตัวนั้น ไม่ลองเนาะ เขี่ยมันลองเนาะ ตายบ่จั่งใด โอ้ บ่ตายครับ โอ้ ปลอดภัย ปลอดภัย ยังมาเลีย เลียจักแปดเก้าตัวก็ยังดีดี ตัวแม่ ตัวผู้ ยังครึ่งตัวครึ่ง ดีใจขึ้นสักหน่อยแล้วครับ ได้ปลาดุกมาปล่อยครับ น้องมันนี่จั่งใด เดี๋ยวผมเบิ่งบ่อแมงดาแล้วผมพาไปเบิ่งอยู่บ่อนั่นผม มาปล่อยไว้นี่ครับ ครับ อยู่นี่ไข่ยุงมันหลายหลายครับ ผมเปิดน้ำออกแล้วล่ะ ไข่ยุงหลาย <coughs> โอ้ย ปลามัดผม โดดออกมาอยู่ข้างนอกนี่ จับเขาก่อน มันตายเลยนี่ นี่ มันตายครับ มันกินไข่ยุง ผมคิดว่าปลาดุกน้อยนี่มันสิกินอยู่ครับ ไข่ยุงครับ ปลามันตัวน้อยอยู่ อยู่นี่มีปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาหมอเทศนะครับ ผมมาปล่อยตัวหนึ่ง เปลี่ยนมา แล้วก็ตัวนั้นตัวน้อย แล้วก็หอยปังครับ หอยปังใหญ่ หอยโข่งใหญ่ครับ หน่วยใหญ่ครับ เดี๋ยวผมมีซูมให้เบิ่งครับ ใหญ่ครับ ผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ มีตัวน้อยใหญ่ครับ ผมไปเอาจากหลุมปลาไปกิดกลับมาครับ เพราะว่าเอาไว้นั่น มันนกปากห่านครับ นกตัวใหญ่มันมากิน มันมาเจาะคาบขึ้นมากินหมดครับ เต็มอยู่ เพิ่นเอามาปล่อย ผมก็ได้ไปใส่อัน ไส้ครับ ไส้เอาปูครับ มันได้เข้า ผมก็เลยเอามาปล่อยไว้นี่ครับ ที่เนี่ยผมได้ปลาขาวมาตัวหนึ่งผมมาปล่อยไว้นี่ นี่ครับมีแต่ไข่ยุงครับ เออมันกินปลาดุกกินครับ ปลาดุกไล่กินไข่ยุงครับผมเห็นแล้วครับ บานอาหารมืด บ่กล้ามัน ไข่ใส่ดอกบานนี่ บ่ต้องให้อาหารมันเลยปลาดุกไล่กินไข่ยุงอย่างเดียวครับโอ้เสียดายผม ปลาเอาน้ำบอก ส่วงท่านเอาน้ำบอกแล้วไข่ยุงเต็ม บานนี้มันไล่กินไข่ยุงครับคุณนะนะนะ โอ้ยดีหลายบานนี้ คุณนะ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 เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ถูกลักแล้วถูกลักแล้ว คุณนะ ไล่กินไข่ยุงครับ เอาใหม่มา ให้เบิ่งปลาบูใหญ่ผม ปลาบูทอง เห็นไหมครับ ตัวใหญ่นะคุณนะ ตัวเป็นกิโลครับ คุณนะ ปลาเข็งไงครับ หอย ตัวหอยปังครับพี่นะ หอยปังหอยขุงไงครับ ตัวน้อยไงครับพี่น้อง อันนี้ก็ปลาปู เสือปลาปูไว้นี่ ตัวบักไงครับ มันเขาไส้ครับ ผมมาปล่อยไว้อันนี้ก็ติดเบ็ดผมครับผมมาปล่อย ไว้เป็นแพครับ โอ้ยดีหลาย ไข่ยุง เบิ่งมันกินเบิ่งมันกินไข่ยุงเบิ่งมันกินไข่ยุงปลาดุกปลาดุกน้อย มันหาอะไรกินไข่ยุงครับ กล่องกับโฟกัส สองอองปองยังแป่งเลยอะไรกินไข่ยุง โอเคครับ สบายใจแล้วครับ ดีใจแล้วครับ ได้ปลาดุกมาปล่อยครับ ประมาณ 100 เป็นร้อยนะครับ ไปขอซื้อนำไอ้บัตร ไอ้บัตรเพิ่นขายพันธุ์ปลาครับ พันธุ์ลูกปลา อันนี้ตามที่จริงเพิ่นขายตัวละ 2 บาทครับ เพิ่นก็ได้ให้ผมตัวละบาท ให้คิงเป็นร้อยพุ้นนะ ว่าซั่นว่า เงิน 100 เดียวถือไป อ้อยอไป เพิ่นก็เลยเอาให้ โอ้ย มดไข่ยุงบาดนี่ ไล่กินวัดค่ำละ คืนฮุ่งแล้วนี่ บ่ต้องให้อาหารมัน ท้องไข่อ่องป่องแห้งแป้งแล้ว ไล่กินไข่ยุงครับ มันกล้ามาไข่ดอกบาดนี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอุบลคนบ้านโป่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ